กอดเอวแน่นมาก ก็อต-ริชชี่หวานอีกแล้วจ้า นาทีนี้โลกมันก็จะเป็นสีชมพูหน่อยๆ เปิดตัวแล้วจะหวานแค่ไหนก็ได้ หวานฆ่ามด หวานไม่เกรงใจคนโสด หวานให้โลกรู้ว่าเรารักกัน ขอจ้าดังๆให้กับคู่รักเบอร์ล่าสุดของวงการ อย่างก็อต อิทธิพัทธ์ กับริชชี่ อรเณศ ที่นาทีนี้โลกเป็นสีชมพูสุดๆ มีโมเมนต์ทำแฟนคลับเบาหวานขึ้นตามาเป็นระยะระยะ อย่างล่าสุดโปรยความสวีทขี่สกูตเตอร์เล่นด้วยกัน แต่เพราะคาดว่าตัวสกูตเตอร์มีแค่อันเดียว และทั้งสองคนขี้เกียจผลัดกันเล่น จึงมีภาพการขี่สกูตเตอร์เล่นด้วยกัน โดยทางก็อตเป็นคนขี่ และมีริชชี่เป็นคนซ้อน ทางเราจึงได้เห็นโมเมนต์โอบกอดเอวแน่นมาก งานนี้แฟนๆแซวกันยกใหญ่ บอกนี่ขนาดยังไม่ใช่วาเลนไทน์ วันแห่งความรักยังหวานขนาดนี้ แล้ววันจริงมาถึงจะหวานขนาดไหนอยากจะรู้